ผมชอบช่วงเรื่องกีบหนึ่งกีบแล้วก็สองการย่อยแล้วก็สามเรื่องผิวพรรณครับ ใช่ครับม้าเหมือนม้าแฮปปี้ขึ้นครับ ผมจ่าสิบเอกณัฐพงศ์ สักแก้วมาจากชมรมศูนย์ฝึกขี่ม้าร้อยเอ็ดลออครับ10 ปีครับเกือบ10 ปีได้ เมื่อปีที่แล้วครับ ผมชอบช่วงเรื่องกีบหนึ่งกีบแล้วก็สองการย่อยแล้วก็สามเรื่องผิวพรรณครับ ใช่ครับม้าเหมือนม้าแฮปปี้ขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของกีบครับ ส่วนมากจะเป็นพวกไรกีบที่จะมีปัญหาแบบ มีเชื้อราพวกนี้ครับแต่พอหลังใช้งานแล้วก็ทำความสะอาดไปเรื่อยแล้วก็ดีขึ้นครับชัดเจนเห็นผลชัดเจน ดีครับเพราะว่าช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยอักเสบกล้ามเนื้อเท่าไหร่ก็เขาก็จะมีความแบบ เขาเรียกแฮปปี้ กับการขี่ ก็อันดับแรกก็คือเราอย่างเราจะขี่เราก็ต้อง ใส่ใจในเรื่องม้าก่อนดูแล สุขภาพของม้าแล้วก็ตัวผู้ขี่ ครับ